พี่น้องชาวราศีสิงห์ครับในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มี Wheel of Fortune มีขุมทรัพย์มีกงล้อของโชคลาภมหาศาลเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แบบน่าทึ่งมากๆอยู่ในตำแหน่งของความรักนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ ฮักดูหรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีสิงห์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีสิงห์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคมจนถึงวันที่สิบหกกันยายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีสิงห์ก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตจะดำเนินไปอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของหน้าที่การงาน วงจรชีวิตภาพรวมๆทิศทางแนวทางชีวิตจะเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งในส่วนนี้นะครับเป็น สิบดาบนะครับสิบดาบมาในตำแหน่งของการงานคืออุปสรรคนะครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับจะเกิดความยุ่งยากในเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะมีอุปสรรคตรงนั้นตรงนี้เกิดความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนหรือไม่ก็อาจจะเชื่อมโยงถึงความยุ่งยากลำบากใจเกี่ยวกับสุขภาพเข้ามาด้วยนะครับงานมีปัญหาเพราะว่าอุปสรรคเป็นตัวแปรอยู่ที่สุขภาพด้วยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางช่วงนี้จะทำอะไร จะดำเนินชีวิตอย่างไรก็ต้องดูแลรักษาเกี่ยวกับสุขภาพให้ดีด้วยนะครับประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสี่ถ้วยนี่ก็เป็นเรื่องของความพอใจไม่พอใจนะครับสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเดือนสุดท้ายของปี ขอให้มีตรงนั้นตรงนี้เกิดขึ้นมาเราควรจะได้รับอะไรอย่างนั้นอย่างนี้งานจะต้องดำเนินไปอย่างนี้แต่ว่าพอถึงจริงๆแล้วนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการนะครับหรือไม่ก็คือเป้าหมายที่เราวางไว้มันอาจจะยังไปไม่ถึงนะครับอันนี้ก็ต้องทำใจเพื่อเรียนรู้พัฒนาตัวเองถ้าเผื่อเราเจอปัญหาในอย่างนี้เราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าการงานการเงินภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ว่าปัญหาชีวิตทั่วๆไปยังยังสับสนยังไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองรอคอยนะครับอันนี้เชื่อมโยงได้หลายจุดด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของความพึงพอใจเรื่องของการรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ด้วยนะครับ ภาพรวมๆของการงานและแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ยังมีอุปสรรคยังมีเรื่องต้องแก้ไขยังมีเรื่องต้องจัดการนะครับหรือไม่สิ่งที่รอคอยอาจจะยังไม่ได้ตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินทิศทางแนวทางการเงินจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งนะครับคืออัศวินเหรียญอัศวินเหรียญคือจำนวนเงินที่ชาวราศีสิงห์รอคอยนะครับหมายความว่าเรามีเป้าหมายอยู่ว่าเราควรจะได้รับเงินจากตรงนั้นตรงนี้มาในช่วงเดือนธันวาคมเพราะว่ามันมีรายจ่ายรออยู่มีแผนงานรองรับคือเงินยังไม่มาแต่ว่าตั้งเป้าหมายไว้ก่อนแล้วนะครับก็ต้องทำใจเผื่อไว้บ้างนะครับสิ่งที่รอคอยอาจจะได้หรือไม่ได้หรือได้มาก็อาจจะช้าเกินการที่เรารอคอยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆวางแผนดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินคือ The Fool The Fool คือการเดินทางการพักผ่อนกันที่มีกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะในช่วงเดือนธันวาคมนั่นหมายถึงรายจ่ายที่จะตามมาค่อนข้างเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่มาของรายได้มาจากหลายส่วนรวมทั้งงานอดิเรกงานที่เป็นงานฟรีแลนซ์งานที่เป็นรับเป็นชิ้นๆไปก็จะมีส่วนที่มาของการเงินได้เยอะจ่ายเยอะเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนมีกิจกรรมเยอะนะครับในช่วงเดือนธันวาคม ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Lover นะครับในเรื่องของความพอใจชอบใจอาจจะมีบางอย่างทรัพย์สินหรือว่าวัตถุสิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่งที่พี่น้องชาวราศีสิงห์ต้องตาต้องใจแล้วก็อาจจะทุ่มเทรายจ่ายเพื่อสิ่งนั้นมากเป็นพิเศษในช่วงเดือนธันวาคมด้วยนะครับนี่เป็นภาพรวมของการเงินได้มาจ่ายไป รอเงินเพื่อที่จะจ่ายอะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินพี่น้องชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมก็ต้องวางแผนบ้างนะครับเพื่อที่เราจะจัดการเรื่องของการเงินได้ด้วยความรอบคอบนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีสิงห์เส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น Wheel of Fortune นะครับ Wheel of Fortune คือกงล้อของโชคลาภกงล้อของชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลง พี่น้องชาวราศีสิงห์ให้ ก้าวพ้นจากจุดที่ไม่ดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมาเชื่อมโยงกับตำแหน่งของความรักนะครับความรักในความเข้าใจในกันในครอบครัว สามีภรรยาคนรักคู่รักที่เข้าใจซึ่งกันและกันช่วยกันสร้างงานสร้างอาชีพหรือไม่ก็จะมีส่วนผลักดันกิจกรรมดีๆเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ก้าวไปสู่จุดที่มีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานรวมทั้งเรื่องของแหล่งที่มาของรายได้ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากนะครับในเรื่องของการเงินซึ่งก็จะเป็นจุดสำคัญจุดที่จะเปลี่ยนชีวิตของคนที่เกิดในราศีสิงห์ให้มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินแต่ว่าเชื่อมโยงกับความรักคนรักนะครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นแฮงแมนนะครับมาคู่กันกับวงจรชีวิตหรือว่า Wheel of Fortune ด้วยนะครับแฮงแมนคือชีวิตมันจะกลับตาลปัตรกลับด้านมีจุดหักเหมีการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรรวดเร็วด้วยนะครับจากจุดตกต่ำล้มเหลวชีวิตที่มีแต่ปัญหาอุปสรรคก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมาสู่จุดที่มีความมั่นคงร่ำรวยหรือว่าเกิดอะไรที่ดีๆขึ้นมาด้วยแต่ในขณะเดียวกันนะครับจุดหักเหบางด้านที่เป็นด้านที่เป็นลบที่ไม่น่าพอใจก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในครอบครัวในความรักด้วยนะครับมันจะมีสองด้านเหรียญสองด้านพลิกเปลี่ยนไปมาอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ในเรื่องของ ความรักด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ในเรื่องของความรักเป็นหนึ่งเหรียญนะครับการเงินเริ่มดีขึ้นภาพรวมๆแล้วนะครับคือเงินทองไหลมาเทมาเปิดเส้นทางของการเงินที่จะเปลี่ยนแปลงและก็หมุนเข้ามาในวงจรชีวิตในครอบครัวของชาวราศีสิงห์นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคทิศทางแนวทางของการแก้ไขสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นเจ็ด ถ้วยนะครับเจ็ดด้วยคือความคิดที่มันสับสนวกวนกลับไปกลับมาหาฝั่งไม่เจอหาทางออกไม่เจออันนี้เป็นตกเขาเรียกว่าตกอยู่ในภวังค์ความคิดที่อาจจะมีอะไรที่มันซ้ำซ้อนมันวุ่นวายอยู่พอสมควรนะครับคิดแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ค่อยได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นห้าเหรียญรายจ่ายมาตลอดนะครับพี่น้องชาวราศีสิงห์เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะมีเงินมีทองมีทรัพย์สินอะไรต่างๆก็ต้องบริหารระมัดระวังเพราะว่าบางทีอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือว่ารู้แต่ว่าก็จำเป็นจะต้องใช้ออกไปในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับมีความมั่นคงในเรื่องของการงานอยู่นะครับใครที่รอคอยงาน คนที่ มีงานส่วนตัวก็จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงได้แก้ไขปัญหาของงานได้ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้มีโอกาสดีมีจุดสำคัญมีการเปลี่ยนแปลงส่วนหนึ่งอยู่ที่การงานแม้ว่าท่านจะเจอปัญหาอุปสรรคในหลายด้านก็ไม่เป็นไรนะครับงานยังมีโอกาสดียังมีความมั่นคงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานฟรีแลนซ์อาชีพอิสระนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามใบสุดท้ายเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์ทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องชาวราศีสิงห์เป็นเด็กถือเหรียญนะครับนี่คือความมุ่งมั่น มีอนาคตที่รอคอยอยู่นะครับอนาคตที่ดีคือการสร้างรายได้จุดประสงค์จุดเป้าหมายหลักๆก็คือว่าการสร้างทรัพย์สินรายได้ต่างๆความหมายที่เติมเต็มเข้ามาในครอบครัวมีลูกหลานมีบริวารที่ช่วยกันสร้างโอกาสทางด้านของการเงินก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มีจุดหมายที่ชัดเจนขึ้นมาได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับภาพรวมของการงานทิศทางแนวทางของการงานยังมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมาไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การขอความช่วยเหลือมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามปัญหาของการงานอาจจะเกิดขึ้นมาจากหลายด้านหนึ่งก็คือว่าเรื่องของสุขภาพอาจจะมีปัญหาทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่ตามที่เราต้องการสิ่งที่เราคาดหวังต้องการสุดๆเต็มที่ก็อาจจะได้มาไม่เต็มที่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนจัดการบริหารเรื่องดูแลสุขภาพเรื่องเวลาเรื่องอะไรต่างๆให้มันพอที่จะเป็นไปได้เพื่อที่เราจะรับมือกับเหตุการณ์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงไปสู่ความมั่นคงได้นะครับส่วนเรื่องของการเงินมีเงินจำนวนหนึ่งที่ท่านอาจจะรอคอยมีเป้าหมายที่ว่าต้องการอยากจะได้นะครับอันนี้ก็ต้องทำใจเผื่อไว้บ้างนะครับเพราะว่าถึงจะได้แต่ก็อาจจะมาช้านิดหนึ่งนะครับเพราะว่ารายจ่ายมันเป็นตัวขับเคลื่อนให้เราต้องรีบหาเงินมาจุนเจือตรงนั้นตรงนี้จ่ายตรงนั้นตรงนี้อาจจะต้องทุ่มเทเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา ซึ่งก็จะใช้เงินจำนวนเยอะๆด้วยเหมือนกันนะครับรวมทั้งการเดินทางกิจกรรมตรงนั้นตรงนี้ก็จะมีเข้ามาตลอดในช่วงเดือนธันวาคมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนเกี่ยวกับการเงินไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจู่ๆก็จะมีรายจ่ายเข้ามาแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับส่วนเรื่องของความรักชีวิตหักเหพลิกกลับไปกลับมาหลายด้านนะครับความรักอาจจะมีทั้งจุดที่ดีจุดที่ควรระวังจุดที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับก็สุดแท้แต่บุญธรรมกรรมแต่งแล้วนะครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับแต่ภาพแนวทางทิศทางที่ดีขึ้นคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตในด้านความรักให้โดดเด่นขึ้นมาให้มีความสำเร็จมีทรัพย์สินมีรายได้เกิดความมั่นคงมีจุดเปลี่ยนที่น่าจับตามองนะครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ก็คาดหวังว่าชาวราศีสิงห์จะพลิกตัวเองจากจุดที่ตกต่ำจากจุดที่ล้มเหลวไปสู่จุดที่มีความมั่นคงดีมากๆในเรื่องของทรัพย์สินรายได้ความรักและครอบครัวนะครับส่วนทิศทางแนวทางนะครับปัญหาทั้งหลายทั้งปวงมีโอกาสที่จะผ่านพ้นได้อยู่ที่การตั้งมั่นตั้งใจให้มั่นคงสร้างตัวเองขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินและเรื่องของทิศทางแนวทางต่างๆที่จะเติมเต็มเข้ามานะครับก็ต้องวางแผนดีๆจัดการบริหารดูแลแล้วพี่น้องชาวราศีสิงห์ก็มีโอกาสที่จะผ่านอุปสรรคและก็เดินหน้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความมั่นใจว่าชีวิตต้องดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอาละครับทีนี้หมอฮักก็ได้พยากรณ์ดวงของพี่น้องชาวราศีสิงห์มาครบทุกเรื่องแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของชีวิตเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงหรือว่าผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านทุกคนนะครับมั่นใจว่าเราต้องผ่านพ้นจากอุปสรรคและก็ส่งท้ายปีด้วยความมั่นใจว่าเราต้องดีขึ้นกว่าเดิมพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นมีความสำเร็จมีความสมหวังมั่นคงเรื่องของงานเงินความรักและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ